ตราบใดที่ ศาลปกครองไม่มีคำสั่งระงับเราก็เดินหน้าต่อไป ตามที่นายกท่านก็เมื่อกี้ให้คำสัมภาษณ์ไปแล้ว
ครับกทช.มีความมั่นใจนะครับว่าประกาศของกทช.ที่ออกมาแล้วก็เป็นสิ่งที่กทช.กำลังปฏิบัติตามอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับมีความเป็นธรรมโปร่งใสแล้วก็มุ่งเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการออกใบอนุญาต 3G เป็นไปเพื่อ ให้คนไทยได้ใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีราคาที่เหมาะสมหรือว่าลดลงจากเดิมสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆพัฒนาเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมแล้วก็ทำให้มีการดำรงชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยส่วนรวมครับ
เรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะว่าพรุ่งนี้ศาลจะไม่รับหรือว่ายังไงใช่ไหมคะ
ครับก็ต้องอยู่ต้องเป็นดุลพินิจของท่านนะครับกทช.ก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามทุกอย่างนะครับ
เราเป็นห่วงไหมคะว่าถ้าเกิดศาลสั่งระงับปุ๊บนี่คือทุกอย่างคือจบหมดเลย
เรามีความเชื่อมั่นในกระบวนการของเราทุกอย่างครับแต่ว่าการไปขอรับ ความยุติธรรมจากศาลท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนสามารถทำได้ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ปฏิบัติตาม ที่ท่านใช้ดุลพินิจครับ
ถ้าสมมติว่าศาลกรณีศาลสั่งคุ้มครองฉุกเฉินเรามีแผนรองรับไหมคะ
อย่าท่าเลยครับนะครับขอให้
แต่เราไม่ได้มีแผนรองรับไว้ก่อนเหรอคะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆ
ครับกทช.พร้อมที่จะปฏิบัติตามทุกอย่างครับ
คือถ้าทุกอย่างจบคือ เอาแล้วเรื่องของการประมูล 3G ปีนี้ก็ไม่เกิดสิคะ
อย่าท่าเลยครับไว้รอฟังท่านตัดสินก่อนครับนะครับ
แต่ทางกทชนี่คือมั่นใจ ว่า
เรามั่นใจว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีต่อพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเดินหน้ามาด้วยความสุจริตโปร่งใสและเป็นธรรมต่อทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการที่มีส่วนร่วมจากประชาชนคนไทยอย่างแท้จริงครับ
ตรงนี้อยากจะย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับว่าการทำงานของเราเนี่ยเราทำเป็นคณะนะครับ การคิดทุกอย่างเนี่ยได้คิดอย่างรอบคอบแล้ว นะครับทั้งในแง่กฎหมายแล้วก็ในแง่ความเหมาะสมทางด้านสังคม อย่างเรื่องนี้นะครับ ถ้าติดตามจะเห็นว่าประชาชนเนี่ย มีความต้องการในเรื่อง 3G สูงมากนะครับ สองเรื่องที่ประชาชน เรียกร้องมาทางเราก็มีเรื่องของ number portability นะครับกับในเรื่องของ 3G เพราะฉะนั้นตราบใดที่ ยังไม่มีคำสั่งให้เป็นอย่างอื่นกทช.เองเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องตอบสนองกับความต้องการสังคม แล้วก็ตอบสนองกับพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีด้วย ตรงนี้ถือเป็นภารกิจของเรานะครับที่ไม่ทำไม่ได้ แล้วเราไม่หยุดเองนะครับ ขณะที่สังคมมีความต้องการขนาดนี้เราหยุดเองไม่ได้
ค่ะ
เราก็จะทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆ อย่างที่ท่านประธาน เรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะทั้ง cat เนี่ยในการที่ฟ้องเนี่ยค่ะอันดับแรกคือบอกว่าเขาสูญเสียรายได้อันดับที่สองคือเขามองว่า
ไม่มีกทช.
ทางนี้ก็ไม่มีอำนาจในเรื่องการ
ไม่มีอำนาจ
ขออนุญาตไม่
จัดสรร
โต้แย้งในที่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าทางกสท.คิดว่า
ค่ะ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ท่านก็ไปฟ้องต่อศาลก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็ทุกคนสามารถดำเนินการได้
จริงๆตอนแรกที่คิดว่าอย่างรอบคอบแล้วอย่างนี้ทำไมถึงกสทถึงยังจะยื่นฟ้องเราอยู่อะคะ
ก็ต้องไปถามทางกสท.นะครับ เพราะว่า
แต่คือเราไม่ได้ให้ความชัดเจนกับกสทไหมคะ
ถ้าถามกทช. กทช. ก็มีความมั่นใจว่ากทช.ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำยืนยันนะครับ ส่วนประเด็นของการฟ้องของทางกสท.ก็ต้องถามจากกสท.นะครับ
อย่างนี้กทชเสียขวัญหรือว่าหวั่นใจอะไรบ้างไหมคะจากการฟ้องของกสทอะค่ะ
ผมมั่นใจว่าท่านประธานนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เราไม่เคยหวั่นไหวนะครับ
ที่ยิ้มได้อยู่
เรายิ้มยิ้มกัน <laughs> เรายิ้มยิ้มกัน
เราไม่เคยหวั่นไหวครับเราไม่เคยหวั่นไหวครับ
พรุ่งนี้กสทจะไปยื่นฟ้องเขาได้แจ้งเราหรือเปล่าเขาว่าเราจะไปกี่โมง
เราไม่ใช่ส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นเหมือนตำรวจหรืออัยการที่ต้องมาแจ้งผ่านเราก่อนจะฟ้องศาลนะครับ เขาอยากจะฟ้องศาลก็ต้องไปที่ศาลครับ
คือกระบวนการมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเผื่อเขาฟ้องแล้วก็ศาลท่านรับนะครับ เรื่องมันถึงจะมาถึงเรา แต่ขั้นตอนนี้ยังไม่มาถึงเรานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับการใช้สิทธิ์ทางศาล ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเสียหายไม่ได้รับความยุติธรรม ก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องให้ศาลท่าน ชี้ขาดให้ ทางเราเองเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่เราเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ มีหน้าที่ที่จะต้องทำ เราก็ทำหน้าที่ของเราไป เรื่องอื่นๆเนี่ยก็ต้องแล้วแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้น
มีความมั่นใจว่า 3G จะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อคนไทยทุกคน แล้วก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศของเรา เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างเต็มขีดความสามารถครับ ขอบคุณครับ